It's cold.
Yeah, I can put clothes and jacket.
ออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต To get <gasps> ทุกคนมันนุ่มมาก เฮ้ย ไป อุ้ยต้องปิดโค้ทและหนาวมาก ตอนนี้กำลังจะไปรอรถบัสกันฮะ โอ้ยสวยมาก Happy to be outside.
Ah, that's the first. I heard that one. Yeah, that come with these parts. Those.
ถึงห้างแล้วไปช็อปกันดีกว่า ห้างก็ทั่วไปนะคะ ไม่ได้ต่างจากที่ไทยมากแอบแปลกใจที่ผักมันกองกองกันแบบนี้หน่อยนึง
แต่
ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะกินมันฝรั่งกันนะคะ ก็เลยจะมีมันฝรั่งให้เลือกกันหลายแบบเลย วิธีการซื้อก็ให้เราหยิบๆนะคะ แล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนักเอง ที่ไทยคือจะมีพี่พนักงานชั่งให้ใช่ไหมคะ
ที่
แต่ว่าที่นี่เราทำเองหมดเลย
หลัง
จากหยิบใส่ถุงแล้วก็ให้ดูป้ายนะ อย่างอันนี้เขียนว่าเลขสี่สิบพอเราไปชั่งน้ำหนักก็กดเลขสี่สิบค่ะ
พอ
มันก็จะมีราคาออกมาให้นะคะ ที่นี่เขาจะดังเรื่องนมด้วยนะคะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมลองกินนมที่นี่ดูนะ ชีสเองก็มีให้เลือกเยอะมาก วันนี้เราก็เลือกคอตเทจชีสไปลองกินดูนะคะ พอช็อปเสร็จแล้วก็ไปจ่ายแบบบริการตัวเองก็ได้ หรือไปที่พี่พนักงานก็ได้นะคะ
วันนี้เราจะไปซื้อกล่องลังมาแพ็คของ เพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เราจะย้ายที่อยู่กันนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าเราไปเอากล่องลังฟรีก็ได้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่พอนะคะ ก็เลยจะไปซื้อมาซื้อของในร้านเอเชียน
Oh, yeah. From movies.
เข้ามาในห้างแล้ว เข้ามาในห้างแล้วก็ถอดถุงมือนะคะ เพราะว่ามันร้อน แล้วเดี๋ยวเราถอดหมวกด้วย ร้อน เหงื่อแตกเลยอะ
Here.
จะถอดโค้ทด้วยนะคะ เพราะว่า ร้อน เหงื่อแตก มีตู้ส้มคั้นสดด้วย
เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าแรกก็หยิบขวดจากตรงกลางมานะคะ
ขั้น
จากนั้นก็เอาขวดไปวางไว้ตรงจุดกดน้ำ
ตรง
ง่ายมาก แล้วเราก็เปิดก๊อกเลย
โอ้อันนี้เขาคั้นไว้แล้ว อุ้ยดูดูดู พอเรากดส้มข้างในมันก็คั้น
เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาไปจ่ายตังค์ได้เลยค่ะมีทิชชู่ไว้ให้เผื่อเลอะด้วยนะเวลาจ่ายเงินก็สะดวกมากๆเขาทำที่กั้นไว้นะคะ
เขา นะ คือ
ฝั่งหนึ่งก็เป็นของเรา อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของคิวถัดไปให้บริการได้เร็วขึ้นนะคะ
ทำ
ไม่เสียเวลา
ได้กล่องมาแล้ว
ได้กล่องมาแล้วก็ต้องกลับไปแพ็คของแล้วค่ะระหว่างทางเห็นสวยดีก็เลยถ่ายมาฝากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เดินไปขึ้นรถบัสกันดีกว่า ที่นี่เวลาย้ายบ้านนะคะ เขาขนกันไปหมดทุกอย่างเลย เพราะว่าห้องที่ได้มาจะเป็นห้องเปล่านะคะ
ค่ะ
เขาจะมีให้ก็แค่ตู้เย็น เครื่องล้างจาน เตาอบ ที่เหลือคือเราต้องมีของเราเองนะคะ ทั้งโซฟา เตียงนอนเครื่องซักผ้าแม้แต่หลอดไฟเราก็ต้องขนกลับค่ะ
เครื่อง แม้
เพราะว่าเป็นหลอดไฟของเราเอง ที่นี่เวลาย้ายบ้านปกติเขาก็จะเช่าแค่รถนะคะ เช่าเป็นชั่วโมง ก็ขนย้ายกันเองรถกันเองนะคะ
ขับ
เพราะว่าเช่าคนขับและเช่าคนขนของเนี่ยมันจะแพงมาก
ถ้า
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงรีไซเคิลนะคะ เพราะว่าได้เครื่องซักผ้าอันใหม่มาจากบ้านใหม่
เรา
ซื้อต่อจากเขานะคะ เราก็เลยจะเอาอันเก่าเนี่ยมาทิ้งซึ่งทิ้งเฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์
ซึ่ง
ก็เอาไปทิ้งกันที่โรงรีไซเคิลเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ๆนะคะ
ถ้า
เขาก็ไม่คิดตังค่ะ ทิ้งฟรีเลย เราก็ขนเครื่องซักผ้าเนี่ยนะคะ มาวางไว้จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ
จาก
เขามาแลต่อเอง
ดูแล
เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แค่นี้เราก็ไปกันต่อได้ ลืมทิ้งเครื่องดูดฝุ่นก็มาทิ้งในห้างนะคะ
รี
ไซเคิลเหมือนกัน หลังจากกินข้าวกับจัดการธุระเรียบร้อย แล้วก็มาเติมน้ำมันคืนรถกันค่ะ หมดไปประมาณ
เจ็ดยูโร
ซึ่งถือว่าถูกมาก เพราะว่าระยะทางที่ย้ายเนี่ยไม่ไกลมากนะคะ จากนั้นก็เริ่มจัดของบ้านใหม่กันได้เลยบอกว่าของเยอะมาก
จะ
เราจัดกันประมาณสองวันนะคะ ถึงจะเสร็จเรียบร้อย ก็นับว่าไวกว่าที่คิดค่ะ
ก็
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าของมันเยอะมากจริงๆ แต่พอจัดเสร็จแล้วก็ชื่นใจมากค่ะ เพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยน่าอยู่มาก เดี๋ยวแนบให้ดูท้ายคลิปนะคะ